สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พามาเที่ยววัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ พามาดูโครงการก่อสร้างพญานาคนะครับความยาวเก้าร้อยเมตรนะครับ ความยาวของลำตัวนะครับก็โอบล้อมภูเขานะครับ เดิมภาษาท้องถิ่นนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าม่อนกำพร้านะครับได้รับการจัดตั้งเป็นวัดขึ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ จะเล่าพอสังเขปนะครับรายละเอียดเท่าที่รู้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พระพุทธมหาจักรพรรดิ โลกวิวรณ์ปางเปิดโลกนะครับ ความสูงหกเมตรสามสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ความสูงหกเมตรนะครับ เพิ่งทำพิธีเบิกเนตรไปวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หล่อด้วยทองเหลืองนะครับทั้ง พระพุทธมหาจักรพรรดิแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวขององค์สัตตนาคราชนะครับพญามุจลิน ความสูงเทียบเท่าตึกเก้าชั้นนะครับ ภายในส่วนหัวนะครับส่วนเศียรของพญานาคนะครับก็จะ เป็นห้องจัด เอ่อ ไว้สำหรับนิทรรศการนะครับแล้วก็เก็บวัตถุ มงคลสำคัญต่างๆนะครับเอาไว้ ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนหางนะครับก็จะมีความสูงเทียบเท่าตึกเจ็ดชั้นนะครับ ภายในลำตัวที่โอบล้อมภูเขานะครับก็จะมี ห้องไว้สำหรับ วิปัสสนากรรมฐานนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ห้องนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมรอบภูเขานะครับว่า ความยาวของลำตัวนะครับโอบล้อมภูเขาจริงไหมนะครับ ถ้าสร้างเสร็จนะครับก็จะ เป็นพญานาคนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็มีความยาวที่สุดในประเทศนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังของ เศียรพญานาคตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับที่เพิ่งสร้างเนรมิตขึ้นมาใหม่นะครับ ภายในก็จะเป็น ที่จัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานนะครับมีความจุสามารถจุคนได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนะครับ ไปครับเดี๋ยว ไปขับรถ วนดูรอบภูเขา ยักษ์เหรอครับ ท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ขับรถมาลมค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับ ก็ขอปิดเสียงระหว่างทางก่อนนะครับ แล้วก็อธิบายรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ วัดนี้จัดสร้างโดยพระครูไทยนะครับ หรือว่าพระครูวิศิษฏ์สรการ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติเขตคลองสานกรุงเทพมหานครนะครับ ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณและรักษาการเจ้าวาดวัดป่าพุทธชินวงศาราม หรือว่าม่อนพญานาคนะครับ และในอนาคตนะครับก็จะมีการจัดสร้างพระพุทธเมตตาความสูง สามสิบห้า เมตรนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ สร้างอยู่ด้านบนของภูเขานะครับ วัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ ก็จะเป็นวัดในสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ สถานที่ตั้งของวัดนะครับ อยู่ระหว่างหมู่บ้านห้วยไทรขาวและบ้านกะถี ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับ และด้านหลังตรงนี้นะครับ ในส่วนของลำตัวที่ยกขึ้นนะครับ ก็จะทำเป็นทางลอดนะครับ ไว้สำหรับขึ้นไปด้านบนของภูเขานะครับ
นี่ศาลพระภูมิค่ะ
ลงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าที่นะครับ ปู่แสงจันทร์ย่ามณีจันทร์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของวัดป่าพุทธชินวงศ์นะครับ วัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ ปู่แสงจันทร์กับย่ามณีจันทร์นะครับ เป็นเจ้าที่ที่ปกปักรักษาม่อนพญานาคแห่งนี้นะครับ สาธุ แล้วก็ฝั่งด้านหลังนะครับ ดูวิวด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ พระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนาและภูเขานะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของภูเขานะครับ ขออนุญาตขออนุญาต
ตรงนี้สูงนะคะ
ครับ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  เดี๋ยวค่อยดูยักษ์ครับ โอ้วัวด้วย มีวัวด้วย
โอ้สูงมากเลยตรงนี้
นี่นะครับ ตรงนี้จะมีจุดชมวิวด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูจุดชมวิวแล้วก็ ดูห้องภายในองค์ลำตัวของพญานาคนะครับ เราขึ้นบันไดไปครับ ช่วงที่ฝนตกนะครับ ก็จะเห็นหมอกด้วยนะครับ ดู วิวก็จะสวยงามขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาช่วงเย็นนะครับ วิวตรงนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลำตัวของพญานาคนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นด้าน ทิศตะวันออกนะครับ เป็นด้านหน้าของวัดป่าพุทธชินวงศ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับเชียงรายนะครับอำเภอป่าแดดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ พอลูกเด้อ นี่นะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ วิวจะสวยกว่านี้อีกนะครับ จะมีหมอกด้วยนะครับ ไม่ต้องรอหน้าหนาวก็ได้นะครับ ช่วงที่ฝนตกนะครับ ก็จะมีหมอกนะครับ มีไอ้น้ำนะครับ ก็จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในลำตัวขององค์พญานาคนะครับ ขึ้นบันไดเลยครับ ขึ้นบันไดเลยครับ ขึ้นบันไดเลย
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆครับ ฮ่า ฮ่า นี่นะครับ ภายในลำตัวของพญานาคนะครับ ตรงฝั่งขวามือตรงที่เดินตรงนี้นะครับ ก็จะ ทำเป็นห้องนะครับ ไว้สำหรับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางออกไปตรงส่วนหางของพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอารถนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีห้องที่เขาทำเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ที่เห็นเขาถ่ายรูปลงนะครับ ก็ จะมีน่าจะเป็นส่วน ฝั่งทางที่เป็นฝั่งส่วนหัวนะครับ ส่วนเศียรของพญานาคนะครับ ที่ทำเป็นห้อง ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่กันเป็นห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหางนะครับ หางของพญานาคนะครับ ออกได้ออกได้ ออกได้ นี่ใกล้ถึงทางออกนะครับ ตรงส่วนหางนะครับของพญานาคนะครับ องค์สัตตนาคราชพญามุจลินนะครับ ความยาว เก้าร้อย เมตรนะครับ เกือบหนึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ลำตัวก็โอบล้อมภูเขาไว้นะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนหางนะครับ ออกก่อนนะครับ อ๊บ ชึบ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแล้วนะครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ
ไม่ยากขึ้นเลย
อืม
ดูยาก
นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ เมื่อกี้ออกมาจากตรง ด้านหางของพญานาคนะครับ ออกจากประตูทางนี้นะครับ นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หล่อด้วยทองเหลืองนะครับ แล้วก็ ตรงด้านหลังนะครับ ก็จะ ทำเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปบนภูเขานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นถ้ำนะครับ นี่นะครับ เรามาดู ข้างหน้าถ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็จะ มืดหน่อยนึงนะครับ บริเวณนี้ก็ เป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับ อยู่ด้านหลังของลำตัวของพญานาคนะครับ ตรงส่วนหัวนะครับ ข้างในก็จะมืดนะครับ เขา ไม่ได้เปิดไฟไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เนรมิตสร้างเนรมิตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้านะครับ ของถ้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหัวขององค์พญานาคนะครับ ความสูงก็ประมาณเก้าชั้นนะครับ สถานที่ก็กว้างขวางนะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็น มีการสร้างนะครับ พญานาคนะครับ รูปปั้นพญานาคต่างๆนะครับ ในพุทธกาลนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่สำหรับ จัดกิจกรรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับ เป็นถ้ำภาวนาโพธิญาณนะครับ รถกระบะ
พรุ่งนี้ ของผิวมาดูกัน
<laughs> อืม
ยังก็
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ พุทธศาสนิกชนต่างๆนะครับ ก็ ทยอยมาเที่ยวมาดูโครงการนะครับ จัดสร้างพญานาคนะครับ แล้วก็ สร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ ด้านหน้าก็จะ เห็นเป็นลานนะครับ เป็นลานภาวนา ธรรมโพธิญาณนะครับ ก็ จะมีพระพุทธมหาจักรพรรดิ โลกวิวรณ์ปางเปิดโลกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ มากราบไหว้ ขอพรได้นะครับ อืม เปิดออกมาเองก็ ท้าวเวสสุวรรณก็เพิ่งทำการเบิกเนตรไปนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นช่วงเย็น ตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ